สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ชมคลิปให้จบคลิปด้วยนะครับ ถึงจะได้ข้อมูลที่ไม่ตกหล่น และก็จะได้รู้และทราบ เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ ช่องของเรานั้นก็จะพยายามสรรหาความรู้ดีๆ แปลกใหม่เกี่ยวกับเหรียญไหนที่มีราคา เหรียญไหนที่ขายได้จริง เหรียญแบบไหนที่นักสะสมนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น หรือว่าหลักแสนหลักล้านนะครับ จะได้รู้ในช่องนี้นะครับ แม้กระทั่งว่าเหรียญแบบไหนที่เพื่อนๆ เข้าใจผิดคิดว่าจะมีราคาแพง แต่กลับไม่มีราคาเลยแบบนี้ช่องของเราก็ให้ความรู้เช่นกันนะครับ แต่ในคลิปนี้นั้นผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา 10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2551 ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ 10,000 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2551 ในสมัยรัชกาลที่ 9 นั้น ที่เป็นแบบหมุนเวียนนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ นั่นก็คือแบบพระเศียรใหญ่ที่ผมได้ขึ้นภาพให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีแบบพระเศียรเล็กด้วยนะครับ ก็ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้เช่นกันนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ แต่เหรียญที่มีราคาแพงในคลิปนี้นะครับ จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แบบที่ผมใช้ลูกศรสีเขียวชี้ให้ดูอยู่นะครับ ทางด้านขวาของหน้าจอนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายของหน้าจอนั้นเป็นแบบพระเศียรเล็ก ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ส่วนเหรียญแบบพระเศียรใหญ่ที่ผมใช้ลูกศรสีเขียวชี้ให้ดูอยู่ณขณะนี้ ถ้าเป็นแบบพระเศียรใหญ่แบบปกติ ทั่วไปก็ยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่ายังถือว่าสามารถได้พบเจอได้อยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนเหรียญชนิดราคา 10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2551 แบบพระเศียรใหญ่ ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ 10,000 บาทนั้น ถ้าสภาพสวยๆนะครับ เป็นแบบไหนชมภาพครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบโลหะสีเงินล้วนนะครับ และก็จะไม่มีรอยต่อนะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อเดียวกันไปหมดเลยนะครับ เพราะปกติแล้วเหรียญ10 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนหรือว่าเหรียญแบบที่ระลึกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกนั้นก็จะเป็นสีเงินนะครับ ส่วนวงเหรียญด้านในนั้นก็จะเป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่เหรียญภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญเลยนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันหมดทั้งเหรียญเลยนะครับ จะไม่มีรอยต่อนะครับ เหรียญแบบนี้นั้นนักสะสมชอบนักสะสมนิยมนะครับ เพราะถือว่าเป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญหายากนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนั้น 10,000 บาทได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพหย่อนสวยลงมานะครับ ราคาก็อาจจะลดหลั่งลงมาตามสภาพของเหรียญนะครับ